FC ทุกท่านนะคะ ตะวันลับขอบฟ้าได้เวลาปิดประตูวังปูนะคะ มีดอกกุหลาบสวยๆนะคะ สวยจังเลย ว้าว สวยจริงๆนะดอกกล้วยไม้สวยมาก มีไปรษณีย์มาส่งของ บุรุษไปรษณีย์นะคะ อ่ะเราก็มาปิดประตูยามเย็นนะคะ ยามเช้าเราก็เปิด ยามเย็นเราก็ปิดนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นนะสวยงามนะวันนี้แอดมินเปรี้ยวก็กลับมาทำงานกับป้าแตนแล้วนะคะจ้ะเพราะว่าตอนกลับมาก็น้องก็เดินเข้าบ้านเนาะนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพน้องเปรี้ยวนะคะนะเดี๋ยวคืนนี้ป้าก็คงจะไลฟ์สดนะคะไปปิดประตูที่สองกันพอดีคู่หูกลับบ้านนะคะคู่หูกลับบ้านเห็นไปหาหน่อไม้ อ้ายโอ้ ภาพมุมนี้สวยจังเลย เออ อุ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงอะไร แอบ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  วันนี้วันศุกร์ นะนาคบริวารก็จะเป็นสีฟ้านะคะ วันนี้วันศุกร์ นะวัน เขาเรียกว่าเอ็นก็เกิดวันศุกร์นะคะ นะก็อยู่คู่กับวันอังคารนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาปิดประตูกัน ประตูที่3ตะวัน รับขอบฟ้านะคะ ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าแล้ว ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ช่างทำห้องน้ำก็กำลัง ทยอยเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เราก็ปิดประตูเสร็จแล้วนะคะ ยามเย็นเดี๋ยวมีงานรำนะคะ FC นะคะ มีงานรำยามเย็น ว้าสวยจังเลย นะคะ มุมนี้สวยมากๆเลยยามเย็นท้องฟ้าก็สวยงาม นะคะ นี่ สวยงามมากเลย ว้าว คนเลี้ยงวัวมาแล้ว
เดือนหนึ่งรับรองว่าน้ำหนักลดแน่นอน
ดีครับหุ่นดีครับเอาไขมันตรงนี้ออกนะ
ใช่
โอ้โห
วันละกิโลเนาะ
เหมือน14อีกครั้งอ่ะ
ตะวันลับขอบฟ้าได้เวลาเข้าคอกแล้ว
เอาไขมันออกวันละ1 กิโลนะคะ ทีนี้ใครก็อยากจะมาเอาบุญเหลือเข้าคอกได้บาทเนี่ย หุ่นดีหลายแท้เนาะเออเพิ่นมาสอนงัวได้นี่ บินวน
โอ้แมงปอบินวน
ทางอื่นก็ไม่มี แมลงปอเยอะมาก
ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ไปหาเขา
อยากเข้าคอกแล้ว
ไปทางนู้น
อยากเข้าคอกแล้วบ้านอยู่ทางนี้นู่น
โอ้ติดใจเนาะไม่ไปทีเดียวเนาะ
พูน <laughs>
มาหาภาษาแล้ว
มาภาษาแล้วมาภาษาแล้ว <laughs>
เห็นไหมรู้เลยไหมเห็นไหม
จะเดินตามไม่ทันวัวแล้ว
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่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 
เอาไปผิดบ้านแล้วไปผิดบ้านแล้ว
ไปทีเดียวนี่จะไป ไป
<laughs>
มันกินน้ำก็ได้นะในวัดมันกินน้ำรองเท้า
กินน้ำก่อนไป
ดีค่ะ
ไปมา
ไป
เอาลีลาอีก
เอาไปสาไม่กลัวบ่ยืนอยู่ใกล้ๆนั่น
ไป
ไป
ย่านยัง
บ่ เออเนาะภาษาบ่ญาติเนาะ
กินน้ำหรือเปล่า ไม่กิน
ไม่กิน
ฉันไม่กิน
นี่ค่ะพี่เลี้ยงคนใหม่
เออรู้จักเลี้ยงวัว
พี่
อาชีพสมัยก่อนทำอะไรแล้ว
สมัยก็
สัมภาษณ์หน่อยพี่
เลี้ยงวัว
เคยเลี้ยงวัวมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคย เคยแต่เลี้ยงควาย
อ๋อเคยแต่เลี้ยงควาย
แถวบ้านไม่มีงัวเลยนะมีแต่ควาย จริง
<laughs>
ทำนามีวัวที่ไหนล่ะเพราะว่านามันต้องมีแต่
แถวนี้มีหมดเลยทั้งวัวทั้งควาย
นะ
น้ำ
นะ
โอ้โหโอ้ไทเกอร์รัดหน้าแล้ว
คน
เอาขี้แตกแล้วครับ
ไทเกอร์รัดหน้าแล้ว
เอา
เอาไป
อ้าว โอ้ยมีบุญเนอะนี่เนี่ย ขนาดเอาวัวเข้าคอกยังมี YouTube มาส่งเลย
เห็นไหมเดิน
มีบุญขนาดไหนเนี่ย
หลายช่องจัง
แม้กระทั่งพี่นวัดนะ
วิ่งอีกแล้วนี่
ก็ยังมาแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย
เราวิ่งก่อนเนี่ย
เออ
วัวยังไม่วิ่งคนวิ่งก่อน
<laughs> เอาอุ้ยเรานี่เดินไม่ทันเลยนะเนี่ย
ไม่ทัน
โอ้โหเราเดินไม่ทันวัวเลยดิภาษาพวกเรา
ต้องวิ่ง
โอ้โหแสดงว่าก็อยากเข้าคอกเร็วแล้วเนี่ย
ต้องวิ่งต้องวิ่ง
โอ้โหดู
อยากเข้าตั้งนานแล้ว
เรานี่เมื่อยเลย
รอนายฮ้อยเลย
โอ้ โหดูพี่นวัดเดินดูพี่นวัดเดินฮะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โห
เริ่มแล้ว
ภาษาต้องวิ่งแล้วภาษาต้องวิ่งแล้ว
เขารู้ว่าพ่อเขาอยู่ตรงไหนแล้ว
เนี่ยดูนะฮะทุกช่องเลยนะมาส่งน้อง
ถ่ายคลิปอะไรไม่เคยเหนื่อยเท่าคลิปวัว
เออ เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดตลอดวัน คลิปอื่นๆนี่จะชิวๆ
โอ้ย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 เข้าเลยโอ้ โห
อยากเข้าคอกจะ
โอ้อยากเข้าคอกไวป่ะ โอ้ย โอ้ยเราเหนื่อยเลยเดินไม่ทันน้องวัว
คนเอาไม้นะไปทางนี้เนี่ยทีหลังอ่ะสุดๆหน่อยเลย
เราเหนื่อยแทน
ใคร ยายมาไหม
นะ FC นะดูเขาอยากเข้าบ้านเร็วมากเลย เรียบร้อย
กินยัง กินและบ่
อยู่แล้ว
เกลือน่ะ
พวกกระถางนี่แต่อันเล็กไง
อ๋อเป็นไซส์
สูงขนาด
เป็นทางปูจะเป็นแบบเล็ก
เออ
โอ้คนเลี้ยงวัวคนใหม่ฮะ
ไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ ยกไม่ไหว อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เสือลองแล้วมันจะเค็ม
โอ้ยเสือก็ลองบอก
เสือเลียดูได้ใช่ไหม
ๆลองแล้วลองเลียแล้ว
เหรอเค็มมากไหม
จะได้รู้
เหมือนเกลือธรรมดาไหม
เหมือนเกลือธรรมดาแต่ว่าอร่อยกว่า
ทางนี้ก่อไฟนะคะ
มันมีเกลือแร่
น่าจะเป็นแบบคล้ายๆซุปก้อนเนาะ
นั่นแหละ
เอออันนี้มัน
ไม่เห็นเลยเอาเลียใหม่เลียใหม่
เอาเลียใหม่ลูกเลียใหม่
เลียใหม่เร็ว
เลียเลียเลีย
เร็วเอ้
เลียเขาไป
ย
โน่นอันนี้ไอ้ตัวเล็กที่เลียทางนี้นี่ตัวเล็กเลียทางนี้
โอ้ย โอ้ยชอบเลยชอบเลย
จะได้ซื้อส่งมาให้อีกนี่
อืม
โอ้ยแสดงว่าเขาชอบอุ้ยเสือ
อืมเออ
เขารีบกลับบ้านเพื่อจะมาเลียก้อนเกลือ
มาเลียหรือเปล่า
เออรู้แล้ว
โอ้โหไม่หมดง่าย
จริง
โอ
เด้อตั้ง 8 ตอน
บอ
้โหดูแสดงว่าเขาชอบอันนี้
เออ ทำหน้าดีใจ
ฮะ อุ้ยเห็นแล้ว
คงจะอร่อยเนาะ
โอ้
โอ้อร่อยจริงๆเนาะ
ยเอาของใครของมันเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
ขนาดเรายังบอก
เออ น่ะ
เราก็ลองดูแล้วมาตอนบ่าย
เออ
เดี๋ยวเอายา
แป๊บหนึ่ง
เหรอ
ป้ายลิ้นมาให้ด้วยนะเพราะเลียทุกวันเนี่ยมันจะลิ้นจะบาด
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องมีวิธีการ
โอ้โหตื่นเต้นดีใจเห็นวัว
ดูแลหลายแบบ
เล่นครับ
เลียก้อนเกลือแล้วตอนนี้
ปนๆกันไปนะฮะหลากหลาย
อืม
มันจะมี
นำมานะฮะ
น้ำหมักที่ให้
นู่นนี่นั่นนะฮะ
ย่อยออกไป
เออ
อืม
พยงพยาธิ
อ
เออื
ม
มันมีอยู่แล้วในหญ้ามันมีพยาธิ
ครับ
เออ
ไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่ได้กินเนื้อสัตว์
ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยนะ
เออ
เขาถือศีล
ถ้าอย่างเสือนี่กินเนื้อ
ตอนนี้